มาถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ของใครหลาย
อา
ๆ คนว่า
ครับ
วันหนึ่งเราจะได้เห็นแบงค์พันลอยละล่องอยู่บนฟากฟ้าแล้วร่วงลงมาต่อหน้าเรา
เหรอ เอาจริงเหรอ?
มันเกิดขึ้นแล้วค่ะอยู่บนถนนเลยแบงค์พันหลายร้อยใบเลย
เออ ที่ไหนครับ? โอ้
ร่วงแล้วก็เก็บกันสิคะ
ว่าโปรมาจากไหนอะครับเนี่ย?
นั่นน่ะสิคุณสุวิทย์ แต่คนที่เจอเนี่ยคือผู้ใหญ่บ้านหมู่
เออ
สิบสองบ้านสันกำแพงตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
เออครับ
เป็นคุณเป็นคุณผู้ชมเป็นคุณสุวิทย์
อืมครับ
จะเอาไปไหนอะเก็บแล้วจะเอาไปไหน
เออ เก็บแล้วบางคนก็ เชิดไปเลย
อ่าแหม
บางคนก็ไปคืน
คิดนานแหมคุณคิดยังไงก็ปากตรงกับใจหน่อยคุณสุวิทย์อยากได้นะคะ
ครับ เออ
แต่ไม่ใช่ของเราเอาไปไม่ได้ค่ะทางด้านท่านผู้ใหญ่ท่านก็เอาไปถามว่านี่เป็นของใคร
อา ครับ
บอกว่าเนี่ยมีแบงค์พันตอนแรกคิดว่าแบงค์ปลอมแหละ เพราะว่ามาโปรยอยู่บนถนนค่ะ
อื มครับ
ดูไปดูมาอ้าวแบงค์จริงด้วยใบละพันทั้งนั้นเลย แล้วมีธนบัตรต่างชาติคือเป็นแบงค์สกุลอื่นๆนะคะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งแบงค์สกุลอื่นๆเนี่ยมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน บาทแน่นอนอ่ะแบงค์ใหญ่ๆโตๆนี่เขาก็บอกว่าทั้งหมดรวมเนี่ยประเมินค่าไม่ได้สักเท่าไหร่แต่แบงค์พันเนี่ยดูแล้วน่าจะ
อืม
สามสี่ หมื่นบาทเลยทีเดียว
เออ
โอ้โหของใครเนี่ยก็พยายามพยายามที่จะหาว่ามีกระเป๋ามาร่วงอยู่ตรงนี้ไหม
อ๋อครับ
ปรากฏว่ามีจริงค่ะเป็นกระเป๋าสีดำๆก็ไปค้นดูในกระเป๋าอ้าวมีชื่อของดรเอกสิทธิ์อยู่ถ้าอย่างนั้นก็ต้องโทรไปถามดรเอกสิทธิ์ค่ะว่า
อ๋อ ครับ
ท่านลืมหรือว่าร่วงหรือว่าหล่นหรือว่าอยากจะแจกกันแน่นี่เก็บไว้อย่างนี้ปรากฏว่าโทรไปโทรไปไม่ติดค่ะโอ้โหเป็นเราเนี่ยนะนอนไม่หลับแล้วนะคะอยู่ไม่สุขแล้วปรากฏว่าตอนเย็นๆอ่ะเขาโทรกลับมาบอกผมดรเอกสิทธิ์เองทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าคุณทำกระเป๋าเงินหล่นไว้หรือเปล่าเนี่ยผมเก็บเงินมาคืนไว้ดรบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรผู้ใหญ่บ้านเก็บไว้ก่อนผมไม่ค่อยรีบใช้ตังค์โอ้โห
เออนะ เออ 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 อ๋อครับ โอ้โฮ <chuckles> เหรอครับเนี่ยนะ
ใจเย็นเหลือเกิน
เออ
สรุปแล้วก็เก็บเงินไว้ให้ด็อกเตอร์ครบนะคะและด็อกเตอร์ก็ท่าทางจะเป็นเจ้าของจริงๆเพราะว่าบอกรูปพรรณสันฐานของกระเป๋าของอะไรเรียบร้อยด็อกเตอร์บอกว่าผมมาขับรถมาแล้วเหมือนกับแบบไอ้สายที่เป็น
นี่นะ อื มครับ เออ
belt อะค่ะเข็มขัดนิรภัยอะมันไม่ลงล็อกผมก็เลย
เออ
ถือกระเป๋าแล้วลงกลับมาดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่ปรากฏว่ากระเป๋าคงร่วงตอนนั้นแหละแล้วเงินก็ปลิวผมก็ขับรถไปไหนตอนไหนก็คงจะมีเงินหลายพันล้านบาทนะคะด็อกเตอร์ไม่สนใจเลยคุณสุวิทย์นึกถึงตอนที่เราไปเก็บเงินหว่านทานตามงานบวชเนาะอุ้ยเหรียญนิดเดียวแล้ว
อ๋อครับ นะ เออนะ โอ้โฮ ครับ เออ เออครับ โอ้โฮ งั้นเป็นเหรียญ <chuckles> ก็ยังแย่งนะ
ใช่ดิฉันได้หงายร่มรอเลยนะคะคุณสุวิทย์ทำยังไงเวลาเหรียญหล่นมาใกล้ๆอะค่ะ
เออครับ <laughs> ใช้เท้าเหยียบ
นั่น <laughs> แล้วก็เอาพลังของเท้าคีบไว้เลยนะคะนิ้วเท้าแข็งแรงมากกว่าจะได้บาทหนึ่งมีความสุขเนาะ
<laughs> เออครับอา อืมครับเออ
นี่สามหมื่นเลยค่ะดรแหม
เออครับ เมื่อสักครู่นี้เจอคนดีต่อกันนะครับ ก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ที่ดีครับ <chuckles>
ดีค่ะดีค่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง